สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในไกด์เกม Genshin Impact นะครับ ซึ่งผมก็จะมาไกด์ในส่วนของวิธีการคลายผนึกสุสานดาบนั่นเองนะครับ สุสานดาบอันนี้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเคยเห็นกันมาแน่นอนครับ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่ว่าเด่นแล้วก็ใหญ่มากนะครับ โดยในบริเวณสุสานดาบเนี่ยก็จะมี barrier อยู่นะครับ ซึ่งตรงกลางเนี่ยจะเป็นกล่องสมบัตินะครับ เป็นกล่องสมบัติที่ค่อนข้างจะมีของดีมากๆเลยนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับบนยอดสูงสุดของหีบสมบัตินี้นะครับก็จะมีไอ้เจ้าหินนางฟ้าหรือที่เรียกว่า Anemo Oculus อยู่นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหินที่หลายคนเนี่ยต่างจะต้องเก็บนะครับเพื่อเอาไปถวายกับแท่นบูชานั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวนี้ผมจะพาไปชมนะครับว่ามันมีวิธีในการผ่านยังไงครับแล้วก็จุดที่ต้องไปเคลียร์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเริ่มต้นเนี่ยเมื่อเพื่อนๆนะครับมาถึงจุดสุสานดาบนะครับก็ให้เดินมาคุยกับนักผจญภัยคนนี้นะครับนางชื่อว่าดร. Livingstone นะครับเมื่อคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้รับ quest คลายผนึกสุสานดาบมานะครับจริงๆแล้วนะครับในระหว่างที่เราคุยกับนางเนี่ยนางก็จะบอกใบ้นะครับว่าสถานที่ปลด barrier ของสุสานดาบเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับแต่ว่าพวกเราเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจกันนะฮะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะงงเหมือนกันนะครับในแผนที่นี้นะครับก็เป็นแผนที่ที่ผมเนี่ยได้ทำขึ้นนะครับก็คือจะ mark จุดไว้เลยว่าสถานที่เราต้องไปเนี่ยคือตรงไหนบ้างนะครับก็ตรงกลางจะเป็นสุสานดาบนะครับแล้วก็ล้อมรอบด้วยจุดแดงๆ3จุดนะครับที่มี Elemental Monument อยู่นะครับซึ่งก็เป็นจุดที่เราจะต้องไปปลดผนึกมันนั่นเอง เริ่มต้นออกจากจุดสตาร์ทครับก็เราก็ขึ้นไปข้างบนเลยนะฮะตามเส้นทางที่ผมเนี่ยได้ขึ้นไปตรงนี้ ก็จะเจอกับจุดแรกนะครับ ซึ่งเป็นจุดเสาธาตุไฟฟ้านะครับ และจากนั้นครับเราก็ทำการกำจัดไอ้เจ้าพวกบอสประจำค่ายนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ลักษณะบอสประจำค่ายก็จะเป็นตัวนี้เลย เก็บของจากกล่องให้เรียบร้อยนะครับ เก็บพวกรางวัลเก็บอะไรต่างๆ จากนั้นก็ค่อยไปปลดผนึกกันครับ โดยการใช้ตัวละครธาตุไฟฟ้าแค่นี้ครับง่ายๆ ก็ สุสานดาบ1ชั้นก็ถูกปลดเรียบร้อยนะครับ วันนี้หมด3ชั้นนะฮะ ต่อไปแล้วก็ไปจุดที่2กันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วจะไปจุดไหนก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสนามประลองนะฮะ เรียกได้ว่าทิวทัศน์ค่อนข้างจะดูเท่เลย สถานที่นี้ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ เมื่อเรากดเริ่มการท้าทายนะครับ ก็ขอแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยมาไล่เก็บไอ้เจ้าตัวที่ใช้เวทมนต์ตัวนี้ก่อนนะครับ ที่มันถือกระทานะฮะซึ่งมันจะมี2ตัวนะครับ ซึ่งเป็นมอนที่สร้างความน่ารำคาญให้กับเรามากเลยนะครับ เงื่อนไขในการผ่านการท้าทายนี้นะครับ ก็คือการฆ่ามอนในสนามประลองนี้ครับ10ตัวด้วยกันนะครับ ภายในเวลา1นาที37วินาทีนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เราก็ต้องเน้นการทำ combo ธาตุนะครับ เพื่อให้มันฆ่ามอนได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเวลาไม่ทันแน่นอน ประเด็นคือก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ กับการท้าทายนี้นะครับ เพราะว่าก็แค่ฆ่ามอนที่มันโผล่มาเรื่อยๆเนี่ยให้หมดนะครับ10ตัวเท่านั้นเอง ผมก็เหลือแค่ฆ่าเจ้าตัวนี้ถือโล่ใหญ่นักใช่ไหมตายครับแล้วก็ปลดเสาโดยการใช้ตัวน้ำแข็งเรียบร้อยครับ barrier ผนึกอันที่2นะครับก็ปลดเรียบร้อยครับเหลือแค่ชั้นเดียวเท่านั้น ต่อมาก็เป็นเสาธาตุไฟนะครับ ซึ่งก็จุดของมันก็จะอยู่บริเวณนี้เลยนะครับ ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าสำหรับค่ายนี้เนี่ยเป็นค่ายที่ผมคิดว่ายากที่สุดเลยนะ ใช้เวลาในการผ่านค่อนข้างจะนานนะ เพราะเรียกได้ว่ามันรวมทุกตัวทุกค่ายเอาไว้ในที่ที่เดียวนะครับ มีทั้งไอ้เจ้าบอสวัวที่มันมีถือโล่ถึกๆนะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวใช้เวทนะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวนี้ไอ้สีขาวเนี่ยนะฮะ คือแบบปวดเรามากนะครับ โคตรถึก สร้างโล่ได้ด้วย สร้างบาเรียได้นะฮะ อันดับแรกนะผมก็ต้องมาไล่ฆ่าเจ้าตัวเล็กพวกนี้ก่อนนะที่มันสร้างพายุมาเนี่ย มันค่อนข้างจะน่ารำคาญนะครับ หลังจากเก็บมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาฆ่าเจ้าตัววัวนะครับ ที่มันใช้โล่ใหญ่นี้นะฮะ เรียบร้อยซะ พอเก็บมาได้เรียบร้อยแล้วปุ๊บ เราก็ไปฉะตัวตัวกับไอ้เจ้าสีขาวนั่นเลยนะครับ เตรียมรอโดนฉะได้เลยเพื่อน อัดเข้าไป นี่
Things up a little.
ปึ๊บ โล่แตกครับ โล่แตก โดนช็อตด้วย โล่แตกแบบนี้ก็ต้องรีบอัดครับผม อัดไปให้แหลกครับ อัดให้แรงๆ จัดหนักๆ เน้นๆ ดูเลือดครับ ใกล้ตายแล้ว มันถึกมากนะตัวเนี้ย เรียบร้อย จากนั้นก็ใช้ตัวไฟครับ จากนั้นก็ปลดผนึกเรียบร้อยแล้ว อีกหนึ่งชั้น โล่งๆ แล้วเราก็มาเก็บโกยกันดีกว่านะครับ กับกล่องนี้ กล่องสีทองซะด้วยนะครับ ของที่ได้ค่อนข้างจะเป็นของดีเลยแหละนะครับ เป็นของที่ว่ามี4ดาว ทอง2ชิ้นเลยนะครับ ก็ได้เป็น artifact 4ดาวนะครับ แล้วก็เป็นดาบ4ดาวนะครับ option ค่อนข้างจะโอเคเลยนะ เท่าที่ผมดู โอเค ก็จบกันเพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับคลิปนี้นะครับ คิดว่าเป็นประโยชน์ไหมฮะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ขอให้ช่วยกดติดตามช่องนี้เอาไว้ให้หน่อยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำไกด์เกม Genshin Impact ออกมาให้ได้ชมกันอีกเรื่อยๆนะครับ มีเทคนิค มีอะไรอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ ที่ผมเนี่ยอยากจะทำครับ ตอนนี้ก็ list เอาไว้เยอะมากนะครับ ก็กำลังนั่งทำอยู่นั่นเองนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สามารถจะแชร์กับเพื่อนๆได้นะครับ ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะฮะ ตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบายครับ